สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านไก่หุบบอนโลโกะสาขาเขาชีจันทร์นะคะ อยู่ตรงข้ามกับฟาร์มแกะเลยค่ะ มาง่ายมากเลย แล้ววันนี้เราก็มาลองเมนู signature ของที่ร้านนี้เลยค่ะแน่ๆได้แก่ ต้มแซ่บค่ะ ต้มยำไก่ รวมมิตรแบบนี้นะคะ ก็จะมีไข่ มีไส้อ่อนนะคะ มีเนื้อไก่ มีเครื่องในไก่แบบนี้ เราสั่งให้เขาเนี่ยแยกพริกมาเป็นพริกขี้หนูสวนแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าใส่มาเลยเนี่ยกลัวจะสู้ไม่ไหวความแซ่บเนี่ย แล้วก็อันนี้ค่ะ คือไก่ อบ ไก่หุบบอนนะคะ ไก่หุบบอนหน้าตาเป็นอย่างนี้ จะเป็นแบบแนวไก่อบหนังกรอบ ที่สำคัญค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูว่าแซ่บเด็ดแค่ไหนนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมา ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราไก่กรอบและเครื่องในนะคะ จะได้ ทุกอย่างแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ผัดกะเพราเลยนะคะ นี่มีทั้งเครื่องใน แล้วก็ มีไก่กรอบนะคะ แซ่บมากแน่ๆลองดู อืม ไก่กรอบ อร่อยรสชาติเข้มข้น แซ่บแซ่บกำลังดีค่ะ ไม่ได้เผ็ดมากจนเกินไป ถ้าใครชอบเผ็ดมากๆสั่งเพิ่มได้นะคะ เพิ่มความเผ็ด ต่อไปมาลองไก่ค่ะ นี่ ไก่หุบบอนค่ะ น้ำจิ้มด้วยนะคะ น้ำจิ้มสูตรเด็ด สูตรเฉพาะของทางร้าน ใส่ลงไปเลย อืม หนังกรอบมาก หนังกรอบมากๆ แต่เนื้อไก่ไม่แห้งจนเกินไป เนื้อไก่นุ่มกำลังดี ที่สำคัญน้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำจิ้มคือไม่เผ็ดเกินไป มันจะกลมกล่อมมีความเปรี้ยวหวานเค็ม หอมอร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มดีมาก บอกเลย ต่อค่ะ ต้มยำค่ะ ต้มยำน้ำใสกิ๊ก ลองความแซ่บก่อนนะคะ สะดุ้งเลยค่ะ จี๊ดมาก น้ำใส เนื้อไก่ และสมุนไพร หอมตะไคร้นะคะ แล้วก็มีผักชีฝรั่งด้วย เนื้อไก่หุบบอนแบบนี้เลย แซ่บมากค่ะ อืม สมุนไพรแบบหอมสะดุ้งมากอ่ะ ถ้ามาเที่ยวพัทยานะคะ แนะนำค่ะ ร้านไก่หุบบอนลงโป๊ะ เป็นร้านที่มีชื่อเสียงมานานแล้วนะคะ มีหลายสาขาในชลบุรีนะคะ ตอนนี้มาเปิดสาขาที่สาขาเขาชีจันทร์ค่ะ นี่เลยค่ะ ไก่หุบนี่นะคะ ไก่หุบบอนลงโป๊ะนายกุ่ย สาขาเขาชีจันทร์จ้า